โอ้ยตกใจหน้าแม่แอมไปทำอะไรมา โอ้โห ไม่ไหวจะเคลียร์รับบ่ได้รับบ่ได้อีหลี โอ้ยมามามาแม่แอม เดี๋ยวเจ๊แอมจะบอกให้นะว่าตอนนี้เจ๊แอมเขาใช้อะไรอยู่ แนะนำเลยริรินเซ็ต นี่ของเขาดีอย่างนี้เขามีอะไรบ้างดูนะแม่ ใช้ไม่กี่ตัวหรอกสี่ตัวอ่ะล้างหน้าด้วยสบู่ตัวนี้เลยล้างหอยโสมนะแม่แอมนะ ตัวนี้ ราคา 99 บาทนะจ๊ะ 75 กรัม ล้างหน้าได้สะอาดหมดจดมากเลยจ้ะแม่ขอบอกนะจ๊ะ แล้วตัวต่อไปก็ต้องตามด้วยวัยอย่างเราวัยเข้าเลข 4 แล้ว เราต้องใช้นี่เลยน้ำตบพิเทล่านะจ๊ะแม่ เป็นน้ำตบ ให้ความชุ่มชื่นกับผิวนะจ๊ะนำเข้าจากเกาหลีของแท้ เป็นสูตร anti aging นะจ๊ะแม่ นะคะตัวนี้ อยากดู texture เขาไหมนี่อย่างนี้เลย ใช้ประมาณสักหลอดนึงก็ทั่วหน้าแล้วนะแม่นะ ประมาณนี้นะจ๊ะ ตัวนี้ทำให้ผิวกระจ่างใส เป็นสูตร anti aging นะจ๊ะแม่ โอเค ตัวต่อไปก็ต้องตามด้วยนี่เลย Hya Booster Serum นะจ๊ะแม่เป็นเซรั่มเข้มข้นของริรินเขานะจ๊ะ นี่ ให้ดูเนื้อครีมเขาก่อนเขาเป็นยังไง นะจ๊ะ นี่เลย เนื้อครีมเขาเป็นใสๆนะจ๊ะเซรั่มเข้มข้น อันนี้ให้ลอง ให้ดูก่อนจ้ะแม่ ซึมเร็วนะ ซึมเร็วลงในหน้าเรา ตัวนี้ซึมเร็ว ให้ดู texture หรือเนื้อครีม เนื้อเซรั่มเขาก่อนนะจ๊ะ ทาเลยดีกว่า แม่แป๊บเดียวซึม นะ อ่ะตัวต่อไปเราก็ตามด้วย Day and Night นะแม่นะ Day and Night นี่ White Forest ของเขานะจ๊ะ ใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนกล้องอาจจะไม่ชัดนะ ให้ดูเนื้อครีมเขาก่อนนะ เนื้อครีมเขาเข้มข้นมากใช้ดี ใช้แล้วหน้านุ่มเด้งตอนเช้าตื่นขึ้นมานี่เหมือนหน้าเรานิ่มเหมือนตูดเด็กเลยดูเนื้อครีมเขาก่อนนะแม่ ให้ดู โอเค แค่นี้นี่เราใช้แค่นี้เองแม่ เนื้อครีมเขาดี มันจ้าไปใช่ไหม แค่นี้เอง4ตัวนะแม่ฝากไว้เลย แม่แอมไปตำซะหน้าจะได้แบบ ดีแบบนี้ ตอนเนี้ยเจ๊แอมอ่ะเขาใช้มาเป็นปีแล้วนะหน้าเขาเนี่ยได้ กระชับรูขุมขนมาก แบบริ้วรอยก็แบบลดลงนะแม่ริ้วรอยอ่ะมันแม่มันก็มีไปตามวัยเวลายิ้มเวลาอะไรเงี้ยเราก็ต้องมีใช่ไหมแต่อ่ะก็อาจจะเหลือรอยกลับนิดหน่อยอ่ะมันก็เป็นไปตามฮอร์โมนของเพศแม่อย่างเรานะจ๊ะอ่ะแม่แอมไปตำซะลิลินเขาอ่ะมีโปรโมชั่นอยู่นะสอบถามหลังไมค์ได้เลยนะจ๊ะบอกไว้นะคะฝากไว้ด้วยนะโอเคจ้า
พระภูมิ